สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังยังอยู่ที่ที่เดิมนะครับคุณบุญธรรมใช่ไหมเจ้าของสวน
ครับผม
อันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคุณบุญธรรมครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณเจ็ดเดือนนะ
ครับเจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือน
ครับผม
โอ้เจ็ดเดือนทำไมเร็วขนาดนี้เจ็ดเดือนนี่ความสูงน่าจะสักประมาณสามเมตรกว่าเกือบสี่นะฮะ
มันไม่มันมันจะมันสูงเร็วมันใหญ่เร็วครับ
ครับตัวนี้ใหญ่โตเร็วไหม
ตัวเร็วครับ
โตเร็วดูแลยังไงครับ
ก็ให้น้ำไม่ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยปุ๋ยสูตรไหนครับหรือยังไง
สิบห้า
สิบห้าสิบห้าแล้วก็ใช้สิบ อะไรนะก็ยักตอนตอนปลูกตอนใหญ่ปุ๋ยยางไม่ใช่ปุ๋ยยางปุ๋ยเร่งเร่งเร่งต้นสิบแปดสิบแปดซีซีรู้สึกว่า
ปุ๋ยปุ๋ยยางใช่ไหมฮะ อ๋อ สิบแปดซีซี
ใช่
อืม
ก็เร่งต้นนะครับอันนี้เป็นสูตรนะฮะสูตรของคุณบุญธรรม
ครับผม
ตัวนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะที่ปลูกไปแล้วเนี่ย
ประมาณแปดสิบกว่าต้น
แปดสิบกว่าต้นอันนี้คือทดสอบ
ทดสอบ
ทดสอบเมื่อกี้ได้ยินคุณปริญญาบอกว่าสวนนี้กำลังเพิ่งจะทดสอบปลูกไปกี่แปลงฮะ
ครับ ครับ ก็ที่เตรียมไว้แปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่
ครับ
แปลงใหญ่
เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ามันมีอนาคตมันโตเร็วเนาะ
ครับ
ครับ
โตเร็วถ้ามันแพงนี่จบเลย อันนี้คิดว่าคิดว่ามันแพงไหมฮะได้ข้อมูลมาจากตรงไหน
เนี่ยขอขอแนะนำ
คุณปริญญาแนะนำ
ครับผมที่
คุณปริญญาครับอ่าผมถามคุณปริญญาหน่อยตัวนี้นะครับที่เกษตรกรปลูกไปนี่ปลูกไปเยอะไหมฮะหลายแปลงไหม
ครับผม เยอะครับเยอะมากเลยจังหวัดตรังนี่สองร้อยกว่าแปลงครับผมและแปลงนี้ก็เป็นที่คุยยากนะครับ
ครับผม
พี่บุญธรรมไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าบังเอิญนะครับลูกไปอยู่ที่ที่กรุงเทพเขาเขามีข้อมูลเรื่องไม้นี้อยู่
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยโทรมาเสริมกำลังให้ผมก็ได้คุย
เสริมกำลังให้ผม
ในการคุย
คุณคุณบุญธรรมก็เลยเอาเลย
<laughs> เอาเลยครับผม
เอาเลย
เอาตามลูก <laughs> ลูก
เอาตามลูกลูกบอกมันดีมันก็ต้องดีแหละ
ตามลูก
ใช่
ใช่
อ่าเขาศึกษามาดีแล้วครับรับรองว่าดีแน่นอนแล้วผมผมให้ความมั่นใจนะที่มาดูวันนี้เพราะว่าอยากมาดูของดีๆของแพงๆนี่แหละที่มันจะทำให้ชีวิตเกษตรกรชาวจังหวัดตรังเนี่ยมีรายได้ก้อนโตเงินเงินเงินออมมหาศาลนะครับหลักล้านบาทนี่เงินล้านนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
โตเร็วไหมครับ
ตัวเร็วครับ
เหมือนที่ท่านเห็นโตเร็วไม่พอแพงด้วยนะตัวนี้แพงแพงถือว่าแพงที่สุดนะ คุณคุณมาทำรู้ไหมว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงไทย
โลกับในตัวดับนี้
แต่ว่าไอ้ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่า แสดงว่าหูมันแพงกว่าพยุงไทยอีกอ่ะ
อืม
ก็คิดดูว่าในเนี้ยเรามองดูเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยนะไม่มีไม้ตัวไหนที่แพงเท่าตัวนี้เลย
อืม อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งครับตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนด้วย ในประเทศจีน
อืม
คือตลาดจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
อืม
แล้วตัวนี้คืออันดับหนึ่ง
หนึ่งในโลกนะ
หนึ่ง อ่าในโลกนี้ถือเป็นอันดับสาม
ครับถามนะ
แต่ถ้าในโลกเนี้ยโอ้โหตลาด หกพัน ล้านคนนะ ตลาดโลกหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดตัวนี้แพงอันดับหนึ่งในสามก็แสดงว่ามันก็อยู่อันดับต้นๆน่ะ ถ้าเรามีไม้นี้อยู่ในสวนยังไงก็ขายได้นะครับ ปลูกได้ปลูกง่ายด้วย ในจังหวัดตรังนี่ผมว่าน่าจะโตเร็วนะ
ครับ
อยากถามคุณปริญญาอยากถามคุณปริญญาว่า
ครับผม
ความคิดตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำตัวเนี้ย ศึกษามาจากช่องทางไหนแล้วมีความมั่นใจยังไงคิดว่าอนาคตจะเป็นยังไงฮะเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่
ครับก็ทาง YouTube นะครับดูคลิปของคุณโต้งนะครับซึ่งตอนนั้นผมอยู่ที่จังหวัดอุดร ก็มีแนวคิดว่าเออ อีกสิบปีข้างหน้าชีวิตเรามันต้องเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนตรงไหนเราก็ยังไม่รู้แต่บังเอิญมาเจอคลิปแล้วก็มีทีมงานมาบอกมาอะไรผมก็ศึกษาเป็นปีนะครับกว่าบุญจะเปิดนะครับตอนนั้นกรรมมันยัง
ครับ
มีอยู่ แล้วก็บุญมาเปิดก็ได้เบอร์โทรท่านดอกเตอร
<laughs> ครับ
เจษฎานะครับก็เลยโทรหา แล้วทีนี้ผมเที่ยวส่งเสริมภาคอีสานอยู่มี สามสี่ จังหวัดนะครับแต่นึกขึ้นได้ว่าสักวันหนึ่งถ้าผมเกิดไม่อยู่เกิดตายขึ้นมา ญาติพี่น้องก็ต้องเอาศพมาที่ใต้ มาเผา
ที่จังหวัดตรังเลย
จังหวัดตรังเลยครับผมก็เลยเออนี่ของดีเรามีของดีอยู่ มีโอกาสอยู่เนี่ยเราเอาโอกาสนี้ไปมอบให้กับเกษตรกรคนบ้านเราลองศึกษาปลูกบ้าง
พี่น้องร่วมจังหวัดเดียวกันคนบ้านเราเลย
ครับผม ครับ
ปลูกของแพงดีกว่า
ครับใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมปลูกเดินหน้าอ่าทั้งปลูกทั้งส่งเสริมแล้วก็ทั้งไปพูดคุยนะครับทุกคนทุกหมู่บ้านนะครับเพราะว่าของดีแบบนี้มันหายากจริงๆแล้วมีพี่เลี้ยงอย่างหงมู่อย่างคุณโต้งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โอ้ชาตินี้เกิดกี่ชาติหาไม่ได้เลยครับ
ครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากช่วยกันครับช่วยกัน
ครับ
คุณปริญญาผมเห็นคุณปริญญาปลูกที่หน้าแปลงของคุณปริญญาเนี่ยมันโตเร็วมากนะ
ครับ ใช่ครับ
หนึ่งปีผ่านไปเนี่ย
ครับ
มันน่าจะหกเมตรนะ
ครับ
โตกว่านี้อีกนะ
หกเมตรครับ
เห็นแล้ว
คุณบุญธรรมโตกว่านี้อีก
ไปไปไปเห็นแล้ว
ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะลำต้นมันขนาดนี้เลยนะของของคุณ
ครับ ครับผม
คุณปริญญาเนี่ยแล้ว
ครับผม
คือไม่น่าเชื่อว่ามันคือทุกคนเห็นเมื่อปีที่แล้วผมเคยมารอบหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ตอนนั้นเพิ่งจะปลูกมั้ง
เพิ่งปลูกครับ
เพิ่งจะปลูกต้นรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้เลย
ไม่ต้นกล้าที่เอาไปปลูกก็โดนคัดเลือกจากลูกค้าไป
ครับ
แล้วทีนี้ผมกะว่าจะเอาเลี้ยงในถุงไว้อนุบาลไว้แต่เออไม่ไม่ต้องอนุบาลในถุงลงหลุมเลย
ลงหลุมเลย
ครับลงหลุมเลยแต่พออยู่ๆมันขึ้นมาขึ้นมาเออ
ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะโตขนาดนี้
ใช่ครับ
แล้วมีชาวบ้านแถวนั้นถามไหมฮะชาวบ้านแถวนั้นผมว่าหลายๆคนจ้องมองดูนะว่าคุณปิยาทำอะไรอ่ะ
คือ คือ <laughs> คือตอนแรกนะครับ
จัด จัดประชุมสัมมนาจัดนู่นนี่นั่นทำไมทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือตอนแรกอ่ะมีชาวบ้านหลายๆท่านนะครับเข้ามาแล้วก็หาว่าผมบ้า
ครับ
อ่าแล้วทำอะไรไม่รู้มาเช่าที่อยู่ไม่มีที่ผมไม่มีที่อะครับ
ครับผม
วันนี้ที่ผมปลูกอ่าพยายามปลูกโครงการสองเป็นที่ของคนอื่นทั้งนั้น
ครับผม
นะครับแต่เราใช้ภูมิปัญญาว่า
ครับ
เราไม่มีที่แต่เรามีความสามารถอ่าเราเปิดใจอ่ารับสิ่งดีๆเราก็ต้องหาที่ชาวบ้านก็บอกว่าผมบ้าแต่วันนี้คนรอบข้างก็บ้าตามผมหลายหลายครับหลาย
ครับ บ้าเยอะเลย เกือบทั้งจังหวัดแล้วมั้ง
สองร้อยกว่าแล้วครับที่บ้า
เกือบทั้งจังหวัดตรังแล้วมั้ง
ครับครับ
อ่าต่อไปนะครับสำหรับผมผมมองว่าจังหวัดตรังนี่มีความเข้มแข็งนะฮะเข้มแข็งหมายถึงว่ามีคนอย่างคุณปริญญาเนี่ยพาพาเกษตรกรปลูกไม่ใช่เกษตรแค่เกษตรกรนะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่ทำงานสูงๆระดับการหน้าที่การงานดีๆทั้งนั้นที่มาปลูกไม่ใช่ธรรมดาเลยนะฮะ
ครับครับ ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
มีตำรวจก็มีข้าราชการก็มี
อัยการ
อัยการก็มีพ่อค้านี่แบบอันดับต้นๆของจังหวัดเลยนะ
ครับ ผู้ ครับผู้พิพากษาระดับ
ครับผม
โรงเรียนศูนย์ศึกษาอะไรแบบนี้นะครับ
ทุกคนท่านก็ไปศึกษามาดีแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆมามาฟังเชื่อคุณวิทยาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับไม่เชื่อหรอก
ข้อมูลข้อมูลต้องชัวร์นะต้องเต็มที่นะ
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือในตลาดจีนนะครับผมเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนแรกที่ปลูกในเมืองไทยนะครับปลูกมาแปดปีแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วรุ่นขนาดนี้คุณบุญธรรมถ้าคุณบุญธรรมได้รุ่นขนาดนี้ได้จับเงินล้านแล้วนะ
ครับ ครับ
จับเงินล้านละของจริงนะครับท่านผู้ชมรุ่นขนาดนี้แล้วอีกสองปีจะขายแล้วนะฮะครบสิบปีคือขายได้เลยเราทดสอบมาจนมั่นใจสามปีเจาะแก่นมีแก่นแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ฟันให้ดูเฉาะให้ดูเลยออกคลิปวิดีโอทั่วทั้งประเทศไทย
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่มีใครสงสัยแล้วว่ามันเข้าแก่นไหมเข้าแก่นแน่นอนไม่มีใครสงสัยว่ามันแพงไหมแพงแน่นอนแต่ตอนนี้มีคนสงสัยว่ามันจะปลูกโตไหมอันนี้ครับ
ดูแลดิ
ดูดูเองนะครับคุณยังสงสัยอีกไหมว่ามันโต อันนี้เอาจริงๆนะฮะอันนี้คุณคุณบุญธรรมเนี่ยเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะคุณบุญธรรมอันนี้คือคือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
ยังอยู่ในชุดตัดยางอยู่เลย
มันโตอย่างนี้ อันนี้ตัดยางมา
ครับผม
เอ้าแล้วไม่ได้โตต้นเดียวคุณบุญธรรมใช่ไหมข้าง
ใช่
ใช่ครับ
หลังนี่ใช่หมดเลยนะ
ใช่ครับ
หมดเลย
โอ้โห นี่มันมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะครับสำหรับผมคือไม้ที่มันแพงอันดับโลกเนี่ยไม้ที่แพงที่สุดหนึ่งในสามอันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลกมันปลูกได้ในเมืองไทยและไม้ที่แพงที่สุดในจีนอันดับหนึ่งเลยนะในเมืองจีนมันมาปลูกได้เมืองไทยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ท่านไม่ต้องห่วงครับตลาดจีนอยู่ในมือเรา
ครับผม
ตลาดจีนอยู่ในมือคนไทย
ครับ
แล้วมั่นใจไหมครับคุณบุญธรรมตอนแรกที่ปลูกนี่มั่นใจไหมว่าบริษัทจะมาซื้อคืนหรือหลอกขายกล้า
เชื่อเชื่อที่ลูกบอกแล้วก็คุณปริยาบอก
โอเคยังไงก็เชื่อตั้งแต่แรก
ครับผม
แล้ววันนี้นะครับเกินกว่านั้นก็คือเรามาดูเลยเรามาดูเรามาติดตามนี่มาจากบริษัทหงมู่นะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่งเสริมให้คุณปัญญามาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ยแหละเพราะว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันเราเราโตคือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเกษตรกรไทย
ครับ ครับ
ใช่
หลายๆท่านก็มองว่าบ้าหลายๆท่านก็มองว่า คุณบุญธรรมปลูกอะไรก็ไม่รู้แถวๆนี้เขาก็จะซุบซิบซุบซิบนินทานะ
ใช่ไม่สน
แต่ที่แน่ๆเราไม่สน ถ้าถ้าปลูกของแพงแล้วมันบ้าก็ยอมบ้านะฮะเราปลูกของแพงนะ
ไม่เป็นไร
แล้วไอ้พวกที่ปลูกของถูกๆเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะบ้าคนละอย่างกับเราใช่ไหมเราบ้าปลูกของแพง เนี่ยครับเขาเรียกว่ารอยยิ้มของเกษตรกรนะฮะอันนี้หาหาไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างมันแทบจะไม่มีความหวังนะครับความหวังก็คือเราเลี้ยงดูชีวิตไปได้วัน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 เดือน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 ชนเดือน เงินมันก็ไม่เหลือสามารถเก็บเงินล้านได้ไหมยากถามกับเกษตรกรแต่ละท่านนะเก็บเงินได้กี่ล้านแล้วนี่มันมันเป็นเรื่องไกลตัวที่ผ่านมามันเป็นเรื่องไกลตัวถ้าถามเกษตรกรว่าเก็บเงินได้กี่ล้านแล้วที่ปลูกมาเนี่ย ไม่มีทางหรอกครับถามว่าเก็บเงินได้กี่แสนแล้วยังลำบากเลยใช่ไหมฮะถามว่าเก็บเงินได้กี่หมื่นเออโอเคนี่น่าฟังหน่อย แต่จากนี้เป็นต้นไปท่านเกษตรกรจะเปลี่ยนไปนะฮะ คำว่าเก็บเงินได้กี่ล้านแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามะธรรมดามากสำหรับคนที่ปลูกไม้แพง
ครับ
นะฮะปลูกของแพงไง
ครับ
มันก็เก็บเงินล้านได้สิครับมันเป็นเรื่องธรรมดาและตัวนี้นะครับผลตอบแทนต่อไร่นะครับในเวลาสิบปีต่อไร่เนี่ยไร่ละหนึ่งล้านบาทนี่ขั้นต่ำเลยผมบอกเลยนะครับขั้นต่ำเลยท่านใดที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมกดเข้าไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมในใน YouTube นะฮะหรือว่าใน Google ก็ได้กดคำว่าไม้ฮวงหัวลี่กดคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามกดคำว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้ว่าเราคือใครทำอะไรยังไง แล้วท่านจะเข้าใจเองว่าไม้ที่มันแพงที่สุดแพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยประเทศไทยปลูกเป็นล่ำเป็นสันแล้วตอนนี้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกแล้วผมตามไปดูแลเกษตรกรแบบนี้ ทุกจังหวัดในประเทศไทย สำหรับตรงนี้นะครับฝากคุณปริญญาด้วยเพราะคุณปริญญาเป็นตัวแทนนะเป็นตัวแทนของหงมู่ตัวแทนไม่ใช่ตัวแทนเพื่อจะมาขายกล้านะเป็นตัวแทนที่มาดูแลเกษตรกรต่างหากล่ะดูแลเกษตรกรในจังหวัดตรังและก็จังหวัดภาคใต้ตอนล่างใกล้เคียง
ครับผม ครับ ครับ
คุณปริญญาฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับแล้วก็เบอร์โทรด้วยครับ
ครับผมคือวันนี้นะครับมีเกษตรกรหลายท่านนะครับอีกเยอะที่ ยังติดใจอยู่เรื่องว่าเออ ถ้าเอาไม้ไปปลูกแล้วถ้าเกิดผมแนะนำไปเกิดผมเสียชีวิตแล้วใครจะมาดูแลผมก็บอกไปแล้วว่า อ่าพี่เลี้ยงอันดับหนึ่งคือบริษัทหงมู่สองคุณโต้งนะครับสามดรเจต เจตดานะครับ ผมแล้วก็มีอีกผู้บริหารอีกหลายท่านนะครับที่จะนำพาเกษตรกร ผมบอกชาวบ้านว่า ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ตกเครื่องลำเดียวกันไม่เหมาลำน่ะไม่ไกลตายพร้อมกันหรอกครับ <laughs> แต่อนาคตอีกแปดสิบแปดถึงสิบปีเนี่ยเราเอาตัวเราว่าเราจะอยู่ยังไงจะมีอนาคตยังไงนะครับเราจะนำพาลูกหลานมาอยู่ที่บ้านด้วยกันอย่างมีความอบอุ่นได้ยังไงนะครับวันนี้ผมก็จึงขอฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรในในจังหวัดหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับสนใจสอบถามนะครับเบอร์ศูนย์ หก สอง สอง แปด หก ห้า ห้า เก้า ห้าครับผม
ครับมาเป็นครอบครัวหงมู่ด้วยกันนะฮะหงมู่นะครับไม่เคยทิ้งใครนะฮะไม่เคยทิ้งเกษตรกรแน่นอนคุณตามไปดูคลิปนะครับเราตามไปดูเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่ใช่จังหวัดละครั้งนะฮะจังหวัดละทุกครั้งนะครับใครปลูกเราไปหมดนะครับทุกที่ที่เราไปเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะฮะเราจะโตไปด้วยกันโตไปด้วยกันนะครับหงมู่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเป็นอันดับหนึ่งให้เกษตรกรเนี่ยปลูกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ไปขายที่เมืองจีนแล้วเอาเงินจากคนจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยนี่คือความฝันร่วมกันนะฮะความหวังร่วมกันแล้วตอนนี้มันจะเป็นจริงแล้วนะครับในเวลาใกล้นี้ตอนนี้มีมีแก่นเข้าแก่นทุกภูมิภาคของประเทศไทยไม้ฮวงหัวลี่ที่ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกเนี่ยสามปีผ่านไปเข้าแก่นทุกที่นะครับในประเทศไทยแล้วหลังจากสามปีถึงสิบปีเนี่ยอีกเจ็ดปีแก่นมันจะใหญ่ขึ้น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 แน่นอนนะครับจากนั้นนะครับในในประเทศไทยเนี่ยถ้าคนใดตกขบวนนะครับตามเขาไม่ทันเนี่ยไปอยู่แถวหลังนะฮะยังไงท่านก็ต้องปลูกอยู่ดีเพราะของที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงสุดนะฮะมันแพงสุดเนี่ยใครปลูกก็ดีทั้งนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณบุญธรรมครับขอบคุณคุณปริญญาขอบคุณท่านผู้ร่วมรายการทุกท่านนะครับ
ครับครับครับผม
อ่าแล้วเราจะไปดูนะครับในจังหวัดตรังเนี่ยมีหลายพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ไปช่วงบ่ายเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ